สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะ มาจากพี่จ๋าวันนี้ได้พระดีๆเด็ดๆบ้านๆมาให้พี่ได้เช่า ได้ชมได้บูชากันนะจ๊ะสนใจรายการไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไง พี่สามารถโทรหาแม่ค้าหรือ add ไลน์ได้นะคะ พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ 084-065-9180 จ้ะมาจากพี่จ๋ารายการแรกพี่รายการแรกเป็นพระบูชาพี่จ๋าอยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่ เป็นพระบูชาหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้พ.ศ. 2503พี่นะคะมีเขียนบอกนะเปิดบูชาเปิดแบ่งปัน EP นี้ EP เดียวนะพี่นะ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทพี่นี่คือสภาพใต้ฐานพี่ดูความเก่าพี่ดูความเก่านะได้มาอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าได้มาอย่างนี้นะตามสภาพจ้ะพี่จ๋า นะคะ ภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์พี่นะคะตามสภาพนะ 1,500 บาทจะวัดหน้าตักให้ดูนะพี่นะ หน้าตักองค์นี้นะพี่นะจะอยู่ที่ประมาณ4นิ้วส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ7นิ้วพี่ กว้าง4สูง7นะคะ ให้ดูกันชัดๆอีกทีจ้ะพี่นะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ปี 2503เปิดบูชาองค์นี้ 1,500 บาทพี่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีเป็นเนื้อโลหะนะพี่เนาะเป็นเนื้อโลหะพี่เก่ามากสวยงามมากเก่ามากสวยงามมากพี่ 1,500 บาทพี่หลวงพ่อทวดจ้ะ ส่วนรายการนี้มาพร้อมกล่องเป็นเลทเงินนะพี่นะเงินไหลมาค่ะพี่หลวงพ่อเพียรพี่จ๋าจังหวัดลพบุรี2560พี่ตามสภาพจ้ะ เนี่ยจ้ะ 3,500พี่ 3,500ภาพไม่ชัด add ไลน์ไม่มั่นใจให้ add ไลน์พี่นะคะ3,500พี่ 3,500นะ เป็นเลทหลวงพ่อเพียรเป็นเนื้อเงินนะจ๊ะอุ้ยเป็นเนื้อเงินนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพจ้ะพี่นะคะ นี่มีเขียนอยู่ค่ะพี่นะคะ นะคะ เป็นเนื้อเงินนะจ๊ะพี่จ๋า 3,500 บาทพี่หนักอยู่นะ ไม่รู้ว่ากี่บาทนะหรือกี่กรัมเนี่ย 3,500จ้ะพี่นะคะ 3,500นะจ๊ะ ตะกรุดพร้อมเหรียญพ่อกันพี่700 บาทจ้ะ ตะกรุดเก่าๆมาเป็นตะกรุดคู่พร้อมเหรียญหลวงพ่อกันพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากเก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ตะกรุดพร้อมเหรียญพ่อกันส่วนรายการนี้ได้มา2เล่มพี่อันนี้คือเล่มที่1เนาะ เป็นมีดปากกาจ้ะอันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ย อันนี้ไม่ทราบนะพี่นะไม่มั่นใจหลวงพ่อพี่700 บาทจะเล่มที่1นะเล่มที่1 700 บาทไม่มั่นใจหลวงพ่อลูกพี่จ๋าพี่พัดลมปิดไฟด้านหน้าแม่ด้วย ไม่มั่นใจหลวงพ่อจะพี่นะคะตามสภาพนะ700 บาทพี่อันนี้คือเล่มที่1นะแม่ค้าได้มา2เล่มปิดเล่ม1เล่ม2แจ้งได้นะเล่มที่1พี่700 บาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่เป็นเล่มที่2เป็นเล่มที่2จ้ะพี่จ๋าเป็นเล่มที่2นะอันนี้ก็ไม่ทราบหลวงพ่อเช่นกันจ้ะ700 บาทเช่นกันพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทนะเล่มที่2จะมีแผ่นทองแปะนะพี่นะจะมีแผ่นทองแปะไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกพี่ขาขายตามสภาพที่ได้มานะขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาพี่ขาได้มา2เล่มเล่ม1เล่ม2แจ้งได้ค่ะขอเล่มละ700 บาทจ้ะขอเล่มละ700 บาทนะพี่นะเป็นมีดปากกานะพี่นะเป็นมีดปากกานะคะอันนี้คือเล่มที่1อันนี้คือเล่มที่2จ้ะเนี่ยค่ะเล่มละ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ตะกรุดไม่ทราบที่พี่ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นตะกรุดที่ใดนะพี่นะนะคะตามภาพพี่500 บาทจ้ะดอกนี้เช่นกันจ้ะดอกนี้700 บาทพี่ดอกนี้700 บาทนะความยาวพี่นะความยาวอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วพี่ความยาวอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วอันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่นะพี่เนาะ700 บาทพี่นะคะมีแผ่นทองแปะนะพี่นะ700 บาทพี่ไม่ทราบที่อันนี้หนูลืมชื่อพี่จ๋าหนูลืมชื่อเนาะเขาก็บอกหนูมาแต่หนูลืมค่ะพี่ นะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรแล้วลืมพี่เนาะจำไม่ได้พี่นะคะอันนี้600 บาทพอจ้ะพี่นะคะ หนูลืมชื่อนะพี่นะหนูจำไม่ได้นะพี่นะคะ600 บาทจ้ะ พี่จ๋าพระ เขาบอกว่าเป็นพระยุคธรวดีพี่ดูเนื้อพี่จ๋าพี่ดูเนื้อนะสวยงามมากพี่นะคะ เก่ามากพี่สวยงามมากด้วยพี่นะคะ ทั้งเก่าทั้งสวยพี่นะคะ นานๆจะมีมาทีนะคะพี่เป็นของเก็บสะสมของโบราณนะพี่นะนะคะนับวันยิ่งหายากพี่นะคะพี่จ๋า2,500 บาทจ้ะพี่ รายการนี้2,500 บาทพี่นะคะเขาบอกว่าเป็นพระยุคธรวดีนะพี่นะนะคะพี่เป็นพระกุยุคธรวดีพี่นะคะ2,500 บาทพี่แต่หนูก็ไม่ทราบว่าชื่อจริงๆอะชื่ออะไรนะพี่นะเนี่ยค่ะ นี่คือไส้ฐานพี่ดูผิวจ้ะพี่นะคะสวยงามมาก 2,500 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมพี่อาเคี้ยวได้มา2อันพี่จ๋าได้มา2อันนะขออันละ900 บาทนี่คืออันที่1ขออันละ900 บาทนี่คืออันที่1จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นี่คืออันที่1นะ900 บาทจ้ะพี่อันที่2จ้ะนะคะ มีรอยจานทั้ง2อันนะพี่นะมีรอยจานทั้ง2อันแต่ไม่รู้ว่าจานของหลวงพ่ออะไรพี่ดูเอาเองนะอันที่2ก็900 บาทจ้ะพี่อันนี้เขาบอกว่าเป็นพระท่ากระดานนะพี่นะแต่หนูไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรพี่แต่หนูไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรนะเขาบอกว่าเป็นพระท่ากระดานพี่นะคะ ตามภาพพี่จะ500 บาทพอจ้ะพี่500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเป็นพระท่ากระดานนะไม่ทราบพิมพ์นะส่วนรายการนี้พี่จ๋า หลวงพ่อพรหมรุ่นชาร์ปรถไฟพี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะนะคะพี่เป็นหลวงพ่อพรหมรุ่นชาร์ปรถไฟพี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากใต้ฐานจะต่อโค้ดพอพานนะพี่นะใต้ฐานจะต่อโค้ดพอพานพี่จ๋านะคะ 1,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทหลวงพ่อทวดเนื้อนวะพี่หลวงพ่อทวดเนื้อนวะ 1,500 บาทพี่นะคะเป็นฉอชิงนะเป็นฉอชิงข้างๆเป็นฉอชิงพี่นะคะด้านหลังเขียนว่าอะไรเฉลิมพลพี่ด้านหลังเขียนว่าเฉลิมพลพร้อมมีฉอชิงนะพี่นะ 1,500 บาทพี่ 1,500 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าหลวงพ่อคล้ายไหม ไม่รู้แป๊บนึงอ่านก่อนพี่เอาคล้ายค่ะพี่หลวงพ่อคล้ายนะ ใช่ไหมคอคล้ายค่ะพี่คล้าย พี่จ๋าคล้ายนี้ 1,500 บาทจ้ะพี่เหรียญนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะสภาพเก่าๆสวยๆพี่จ๋าสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่อะไรนะจ๊ะพี่ 0840659180จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันค่ะพี่จ๋า 1,500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าขอไว้ที่900 บาทเช่นกันพี่นะคะ900 บาทนะตามสภาพนะพี่นะสภาพไม่ชัด add ไลน์พี่นะคะ สวยงามมากพี่สำหรับงาแกะรูปเหมือนพระพุทธนะ900 บาทพี่รายการนี้900 บาทปลายทาง50 บาทนะพี่นะส่วนรายการนี้พี่ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทพี่นะคะนี่คือสภาพนะพี่นะคะเป็นรูโพงลงไปเลยนะ800 บาทอันนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะตามสภาพที่ดูเราเองนะสนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์นะส่วนสูงองค์นี้จะอยู่ที่ประมาณ เกือบ4 นิ้วนะพี่เนาะเนี่ยค่ะ ส่วนหน้าตักอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วพี่หน้าตัก2 นิ้วพี่800 บาทจ้ะหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่จ๋านะคะได้มาแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เก่ามากพี่แล้วก็สวยงามมากพี่นะคะ800 บาทนะส่วนรายการนี้เป็นสมเด็จแหวกม่าน สมเด็จแหวกม่านนี้พี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าขอไว้ที่ 2,300 บาทพี่ 2,300 บาทพี่เป็นสิงงอแกะพี่จ๋าสภาพเก่ามากพี่อยู่ในกรอบพลาสติกนะหนูขายตามสภาพที่ได้มานะพี่หนูขอบคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาทีหลังพี่ 2,300 บาทพี่เป็นสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมจ้ะสภาพก็พลาสติกก็เก่านะพี่นะอาจจะหม่นหม่นหมองหมองมองยากนิดนึงนะถ้าเกิดพี่ๆคุณลูกค้าที่น่ารักท่านใดสนใจนะคะพี่ขาพี่ add ไลน์นะพี่ add ไลน์หาแม่ค้าได้จ้ะพี่ 0840659180จ้ะรายการนี้ 2,300 บาทพี่ 2,300 บาทนะต่อรองได้นิดนึงจ้ะพี่ต่อรองได้นิดนึงนะคะพี่ขานะคะสวยงามมากพี่พี่ดูลวดลายการแกะนะพี่ดูลวดลายการแกะแล้วดูผิวดูเนื้อพี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะพี่ขาเก่าแน่ค่ะพี่เก่ามากๆพี่นะคะ 2,300 บาทพี่สิงห์หลวงพ่อเดิมส่วนรายการนี้พี่ รายการนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่เนาะขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขาได้มาแบบนี้นะเห็นเก่าๆนะเห็นเก่าๆแปลกดีจ้ะพี่จ๋านะคะบางทีเราไม่มีความรู้เราไม่รู้แต่ลูกค้าอาจจะรู้ก็ได้นะพี่เนาะลูกค้าอาจจะรู้ค่ะพี่ขาถ้าเกิดผิดไปยังไงบอกให้เป็นความรู้สำหรับแม่ค้าด้วยนะพี่นะองค์นี้500 บาทจ้าส่วนรายการนี้พี่รายการนี้นะรูปหล่อหลวงพ่อโอ๊ตพี่ 2,500 บาทจ้ะ พี่ดูนะสวยงามมากพี่นะคะ เนี่ยค่ะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอ๊ตนะพี่นะวัดจันเสนหรือเปล่าจ๊ะพี่ใช่วัดจันเสนหรือเปล่าพี่นะคะ 2,500 บาทจ้ะ รายการนี้ 2,500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอ๊ตวัดจันเสนพี่สภาพสวยงามมากพี่นะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์พี่ 084-065-9180 2,500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่อุปคุปถือบัวพี่หลังยันเนาะ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะพระแต่ละองค์แต่ละ EP นะคะพี่ขาราคาอาจจะไม่เท่ากันนะรายการนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่แป๊บนึงนะพี่นะ ส่วนรายการนี้พี่เป็นของหลวงพ่ออะไรนะงบน้ำอ้อยงบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่600 บาทพี่งบน้ำอ้อยนี้ขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่ปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จานหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งพี่500 บาทพอจ้ะ ด้านในจะเป็นสีพึ่งนะพี่นะด้านในจะเป็นสีพึ่งของหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งจังหวัดระยองนะพี่นะนะคะ500 บาทพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่สำหรับรายการนี้นะโอเคนะคะพี่ขาพี่ขาพี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่อะไรนะหรือโทรหาหนูพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจะพี่จ๋า084-065-9180 นะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีจ้า